ยังไงดอกนี้ จ่ายแพงสุดอ่ะ เข้าเก่งมากอีดอก
คำเตือน เด็กน้อยอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามรับชม ถ้าอยากชม ถ้าให้ใหญ่กว่านี้ก่อนเด้ออีหล่าเด้อ ด้วยความปรารถนาดีจากศรีมอยคนสวยเด้อค่ะเด้อ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้พบกับศรีมอยเช่นเคยนะคะ ที่ช่องศรีมอยชาแนล วันนี้เรามาลุยกันที่เกม Fortune Mouse นะจ๊ะ เกมหนูแดงในตำนาน หนูทอง หนูอะไรก็ว่ากันไป บางคนก็เรียกหนูนรกนะจ๊ะ กับค่าย PG เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
Okay.
ไปดู info มา Y จะเป็นรูปหนูนี้นะคะ เพื่อนๆ จ่ายแพงสุดจะเป็นอะไรสีแดงๆเนี่ย เหมือนแผ่นอะไรสักอย่าง แล้วก็ตามด้วยอั่งเปา แล้วก็ถุงแดงนะ
Okay.
เกมนี้มีลายน้อยมาก อีดอก 5 ลาย เวอร์วัง น่าจะเข้ายาก แต่ว่าจ่ายแพงจริง อ่ะ ไปดูเล่น bet เท่าไหร่ดี 15 บาท
Okay.
ทุนมา 800 วันนี้ถือว่าเป็นการมารีวิวก็แล้วกัน โอ้ ดอกแรกวายมา 45 บาท เกมนี้จะคล้ายๆเกมวัวทองเหมือนกันนะเนี่ย คล้ายเลยแหละ เหมือนเลย วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถือว่ามาเป็นการรีวิวเกมหนูนรก หนูทองน้องพี่ให้เพื่อนๆดูกัน ว้าว ส้มมา 15 บาท
Okay.
เบ็ด 15 บาท วันนี้เฮาสิได้เท่าใดเพื่อนๆ เกมนี้ทั้งหมด 3 รีลนะคะเพื่อนๆ ดูกันจะเป็นยังไง ว้าว ว้าย นี่จ่ายแพงสุด สัญลักษณ์จ่ายแพงสุดเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ แผ่นแดง โอ้โห 300 มึง เลิศ เบ็ด 15 บาทเท่านั้นนะ เท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะ ขอ วันนี้เอากำไร 400-500 พอจบ
Okay.
ขอเวลาแป๊บหนึ่ง อุ๊ย นี่ไง ยังไงดอกนี้ จ่ายแพงสุดอ่ะ เข้าเก่งมากอีดอก ยังไง ยังไงดอกนี้ 600 เลิศ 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 พอดีกว่าไหม บวกมา
Okay.
บวกมาเยอะอยู่นะ บวกมา 800 อยู่นะเนี่ยเพื่อนๆ เพราะว่าทุน อุ๊ย บวกมาเท่าทุนเลย โอเค พอดีกว่าว่ะ
Okay.
เพื่อนๆ ถ้าใครเล่นแล้วมันได้แบบนี้ก็ควรพอนะ ไปต่อนี่เสี่ยงมากเลยนะ บอกเลย วันนี้ศรีมอยไม่คิดจะไปต่อ จะพอแค่นี้แหละ อ่ะ ยังไงใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับศรี ศรีจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรก เพื่อนตามไปเล่นกันได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ กับช่องศรีมอยชาแนล วันนี้ศรีมอยขอตัวลาไปก่อนจ้า